คลิปนี้เรามาย้อนระลึกความหลังของ Leonel messi กับ Antonella เส้นทางความรักของพวกเขา นอกจากความแน่วแน่ในอาชีพ เขายังมั่นคงกับหญิงที่เป็นรักเดียวตลอดกาล สักวันเธอจะเป็นแฟนสาวของฉัน Antonella อันตราบชั่วนิรันดร์ ประโยคความรักอันหอมหวาน ที่ตอนนี้กลายเป็นที่พูดถึง เจ้าของประโยคฉายานักเตะแข้งทองแห่งทีมอาร์เจนตินาอย่าง Leonel messi ที่เพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกประจำปี 2022 ไปอย่างดุเดือด หลายคนคงจะเริ่มสงสัยแล้วว่าการเริ่มต้นประโยคผู้เขียนนั้นเกี่ยวกับอะไร กับเรื่องฟุตบอลโลก แม้จะเป็นเมสซี่เองที่เป็นเจ้าของ แต่แล้วทำไมมันกลายเป็นไวรัลเป็นเช่นนี้ วันนี้เราจึงได้คำตอบว่า หลังจากที่เขาเป็นตัวแทนทีมอาร์เจนตินาขึ้นไปรับถ้วยรางวัล คนที่ปรากฏตัวร่วมยินดีคือครอบครัวของเมสซี่ ซึ่งประกอบไปด้วยลูกชายของเขาทั้งสามคนและ Antonella ภรรยาแสนสวยของเขา จนตอนนี้ภาพถ่ายของพวกเขาที่ร่วมยินดีนั้นถูกแชร์ไปเป็นจำนวนมาก เพราะโมเมนต์เหล่านั้นบ่งบอกถึงความอบอุ่นและความรักมีให้กันตลอดมา จนอาจกล่าวได้ว่าครอบครัวคือเบื้องหลังแห่งความสำเร็จ เพราะทุกคนล้วนรู้ว่าครอบครัวและภรรยาสุดที่รักคนนี้ของเมสซี่นั้นเป็นกำลังใจของเมสซี่ จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความอยากรู้นั้นมีมากขึ้นจากคำว่าผู้อยู่ทุกเบื้องหลังของความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับนักเตะแข้งทองคนนี้ วันนี้เราจะพาผู้รับฟังทุกคนย้อนกลับไปถึงเส้นทางความรักอันสวยงามของทั้งคู่ เส้นทางความรักอันสวยงามของพวกเขา เคยเชื่อเรื่องความรักในวัยเด็กหรือไม่ คำตอบนี้คงตอบยาก เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าวัยเด็กนั้นอาจจะยังไม่รู้จักคำว่ารักจริงๆ มันเป็นอย่างไร แต่เมสซี่ได้พบกับความรักปัจจุบันของเขาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ Antonella เป็นญาติเพื่อนสนิทของเมสซี่ ทำให้มีโอกาสได้รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นและติดต่อกันอยู่เรื่อยมา เรียกได้ว่าทั้งคู่ตกหลุมรักกันตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบ จนกระทั่งเมสซี่ได้เผยเรื่องราวความรักของเขาในปี 2009 ว่า ผมได้เริ่มต้นความสัมพันธ์รักกับ Antonella ตั้งแต่ปี 2008 เพราะรู้สึกว่ามีความสุขและผ่อนคลายเวลาอยู่ด้วยกัน ด้วยความที่ว่าเจอกันมานาน เห็นหน้ากันตั้งแต่วัยเด็ก คงไม่ยากนักที่ความสัมพันธ์จากเพื่อนในครั้งนั้น จะพัฒนามากลายเป็นความรักในทุกวันนี้ เพราะความผูกพันและความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า หลังจากคบหากันมาได้ 2 ปี ในปี 2010 Antonella ได้ตัดสินใจย้ายจากเมืองโรซาริโอ มาอยู่กับเมสซี่ที่บาร์เซโลนาเพื่อได้เริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกัน จนกระทั่งปี 2012 เมสซี่ได้ยืนยันข่าวลือเรื่องแฟนสาวของเขาตั้งครรภ์ด้วยการยัดลูกฟุตบอลใส่ไว้ในเสื้อตรงบริเวณหน้าท้อง และยังเป็นการฉลองชัยของอาร์เจนตินาในการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบตัดเชือกในปี 2012 ที่เอกวาดอร์พ่ายแพ้ให้กับอาร์เจนตินา 4 ประตูต่อ 0 เรียกได้ว่าการที่ติอาโก้ลูกชายคนแรกของเขาได้เกิดมาในครั้งนี้นับเป็นข่าวดีทั้งเรื่องที่อาร์เจนตินาได้ชัยชนะและเป็นของขวัญชิ้นแรกของชีวิตคู่ด้วยเช่นกัน เพราะเมสซี่ยังคงให้ความรักและอาชีพการงาน